ทั้งหมด120 บาทครับ
ของผม60 บาทครับ หวาน ของคุณอีก60 บาทนะ
เรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณครับ
ตอนรู้จักกันแรกๆฉันคิดว่าเขาเป็นคนที่ละเอียดอ่อน ชอบคิดเล็กคิดน้อย โดยเฉพาะเรื่องเงิน
คุณ นี่ยา
ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมด300นะผมบอกให้ก่อน เดี๋ยวคุณโอนคืนผมด้วยนะ
ได้ค่ะ
มาเดี๋ยวผมช่วย คุณ ใส่รหัสผ่านให้ผมหน่อยสิ เดี๋ยวผมใส่ยอดเงินเอง เรียบร้อย
150 บาทค่ะลูกค้า
สแกนจ่ายนะคะ
ได้ค่ะ
คุณ แบตฉันหมดอ่ะ คุณจ่ายให้ก่อนได้ไหมคะ
ทั้งหมดนี้เท่าไหร่อ่ะ
150ค่ะ
นี่คุณไม่พกเงินสดบ้างเลยเหรอ
สมัยนี้ใครก็พกเงินสดกัน เขาก็สแกนจ่ายกันทั้งนั้นแหละ สะดวกนะ
ได้ งั้นผมจ่ายให้คุณก่อนก็ได้แต่ผมคิดดอกเบี้ยนะ20%
ฮะ ฉันแค่ให้คุณจ่ายก่อนเอง คุณถึงขั้นคิดดอกเบี้ยเลยเหรอ นี่เราเป็นแฟนกันนะ
มันก็ไม่แปลกนี่ นี่เป็นอะไรอีกล่ะ คุณทำนิสัยแบบนี้อีกแล้วนะ
ตอนแรกฉันก็พอรับได้ พยายามคิดให้เป็นเรื่องที่ดี เขาคงใช้เงินเป็น แล้วคนที่เป็นแฟนกัน ก็ไม่จำเป็นจ่ายให้อีกฝ่ายเสมอไป เวลาซื้อของ ฉันฝากซื้อน้ำแค่ขวดเดียว เขาก็ไม่ยอมจ่ายให้ ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ต้องเติมน้ำมันคืนเขา เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อย จนฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวนะ ทำไมคุณซื้อตั๋วหนังแค่ใบเดียวเองล่ะ
ของคุณ คุณก็ซื้อเองสิ
หนังใกล้จะฉายแล้วนะ ถ้าจะซื้อตอนนี้ เราก็ไม่ได้นั่งด้วยกันสิ
ช่วยไม่ได้ คุณก็รู้ ผมไม่ชอบออกเงินให้ใครก่อน
จะเอาแบบนี้ใช่ไหม เราต้องหารกันทุกอย่างเลยใช่ไหม สรุปเราเป็นแฟนกัน หรือเราเป็นอะไรกันแน่
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยนะ คุณจะโมโหอะไรนักหนา
ที่ผ่านมา ฉันไม่เคยขอให้คุณซื้อของแพงๆให้ฉันเลย เพราะฉันรู้ว่าเงินมันหายาก ฉันก็เลยไม่เคยขอจากคุณเลย แต่วันเกิดคุณ วันครบรอบ ฉันตั้งใจซื้อของขวัญให้คุณทุกชิ้น แต่คุณกลับไม่เคยซื้ออะไรให้ฉันเลย ส่วนคุณ ตั้งแต่เราคบกันมา ของขวัญที่คุณเคยซื้อให้ฉันแพงที่สุด ก็คือขนมห่อละ20 บาท
การซื้อของขวัญสำคัญมันอยู่ที่ใจ ไม่ใช่ราคา มันวัดกันไม่ได้หรอกนะ
ถ้างั้นฉันขอถามอะไรคุณหน่อย หลังจากเราแต่งงานกัน ถ้าฉันป่วยหนัก และต้องผ่าตัด คุณจะจ่ายค่ารักษาให้ฉันก่อนไหม
คุณไม่เป็นอะไรหรอก ร่างกายคุณแข็งแรงขนาดนี้ เรื่องแบบนั้นคงไม่เกิดขึ้นหรอก
ตอบมา คุณจะจ่ายค่ารักษาให้ฉันก่อนไหม
คุณก็ซื้อประกันสุขภาพไว้แล้วนี่ จะมาใช้เงินผมทำไม
นี่คุณฟังฉันนะ เราสองคนเป็นแฟนกัน แต่ต้องมานั่งหารกันทุกอย่าง แม้กระทั่งไข่ใบเดียวนี่นะ แบบนี้ฉันก็ไม่ไหวนะคุณ คนเราต้องเป็นฝ่ายรับ แล้วก็เป็นฝ่ายให้บ้าง แต่คุณกลับไม่เคยทุ่มเทอะไรให้ฉันเลย แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆฉันคิดว่า ฉันอยู่คนเดียวดีกว่า ถ้าต้องมีแฟนแบบคุณ
คุณ